ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Life นะฮะคุณผู้ชมวันนี้ต้องถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะฮะซึ่งผมพยายามเสาะหาแล้วก็ไม่นึกแล้วก็คาดไม่ถึงด้วยว่าจะได้พบนะฮะ แขกรับเชิญเราวันนี้เนี่ยผมขออุบไว้นิดก่อนแล้วกันผมบอกได้เลยว่าอายุ ยังไม่มากนะครับ30 ต้นๆนะครับซึ่งสิ่งที่ผม คาดไม่ถึงคือว่า บากบั่นทำธุรกิจได้อย่างไรนะครับ30 กว่านี่มันยังโลดแล่นอยู่ในชีวิตแบบวัยรุ่นนะครับนะที่ปลายๆนิดนึงนะครับแต่ท่านบากบั่นนะท่านอุตสาหะ ทำงานหนักด้วยนะครับ สำหรับ ท่านที่ผมพูดถึงในวันนี้นั้นเนี่ย ท่านเป็น Managing Director นะฮะเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท DeeLighting นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ LED นะฮะต้องถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เริ่มเข้ามาหาสังคมไทยเริ่มเข้ามาหาตัวเราใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกทีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีกับคุณสุรเชษฐ์นะฮะลักษมีพงศ์ครับสวัสดีครับคุณสุรเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ใช้แทนว่าคุณสุรเชษฐ์แล้วกันนะครับจะได้ง่ายหน่อยนะฮะ
ได้ครับอาจารย์ครับ
ทีนี้ อย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไว้
ครับ
อายุยังไม่มากนะ 30 ต้นๆนะครับ
ครับ ครับ
ประมาณ30 34 นะครับ
ครับ 34ครับ
มันน่าจะเป็นวัยรุ่นตอนปลายๆหน่อยนะ
ครับ
ยังสนุกสนานอยู่แต่ทำไมคุณสุรเชษฐ์จึงมีแนวคิดแล้วก็ พูดง่ายว่า ค่อนข้างจะต่างกับวัยรุ่นทั่วๆไปคือหันมาทำงานที่ค่อนข้าง เกินตัวนะฮะอันนี้ต้องบอกเกินอายุด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมขออนุญาต ให้คุณสุรเชษฐ์เนี่ยเล่าถึง ความเป็นอยู่ตั้งแต่วัยเด็กเลยแล้วกัน
ครับ
นะฮะครับใช่เลยครับ
เรียนอาจารย์อย่างนี้ครับ
ครับ
จริงๆผมช่วงเด็กเนี่ยคือผมครอบครัวผมปานกลางนะครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าไม้นะครับ
ฮะ ครับ
ส่วนตอนช่วงวัยเด็กเลยเนี่ยประถมเนี่ย
ครับ
ผมได้มีโอกาสไปเรียนที่แพร่จังหวัดแพร่
อ๋อ ฮะฮะฮะ
ครับเป็นช่วงชีวิตที่ทำให้ผมรู้สึกสงบด้วยแล้วก็ได้ไปอยู่กับอากงอาม่าที่นั่น
อืม อ๋อฮะฮะ
ครับอากงอาม่าเนี่ยทำค้าขาย
ครับ
มีโรงงานก๋วยเตี๋ยวเป็นของตัวเองมีฟาร์มหมู
อ่า อืม
วันหยุดของผมเนี่ยแทนที่ผมจะได้ไป เที่ยวเล่นอะไรต่างๆเนี่ยผมกลับชอบที่จะไปกับอากง
อ้าว
ไปดูโรงงานก๋วยเตี๋ยวไปดูฟาร์มหมู
อ๋อฮะ ครับ
ผมก็ได้เรียนรู้มันเหมือนเป็นห้องเรียนของชีวิตผม
ครับ
อากงก็สอนผมในหลายๆอย่างในแนวคิดของคนจีนว่า
ฮะ
เรา ชีวิตเราเป็นยังไงเราควรทำตัวยังไง แล้วก็ความซื่อสัตย์ระหว่างตัวเองกับบุคคลรอบข้างเป็นยังไง
อืม อ๋อฮะ
ทีมงานลูกน้องเป็นยังไงมันกลายเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้ตั้งแต่วัยประถมป .1 ถึงป .4 ครับ
อืม อ๋อฮะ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 
ผมไปเรียนที่นั่นเนี่ยจริงๆคือทางคุณพ่อคุณแม่ส่งไปเรียนภาษาจีนครับ
อ๋อ
ครับเป็นโรงเรียนจีน
อ๋อโรงเรียนจีนฮะฮะฮะ
ครับเราก็เลยรู้สึกว่าคือพี่น้องทั้ง3คนเนี่ยไปเรียนที่นั่นหมด
ครับ อ๋อฮะ
ช่วงวัยเด็กได้ไปเรียนภาษาจีนที่นั่นทุกคน
อ๋อครับ
ครับ
ช่วงนั้นพศเท่าไหร่ครับ
ก็ ช่วงนั้นผมว่าน่าจะประมาณ30ครับ 2530ครับ
30 อ๋อฮะฮะฮะ
ครับ
ครับ
ตอนนั้นโรงเรียนจีนของผมเนี่ยก็ที่เรียนเนี่ย ชั้นเรียนหนึ่งมี7คนเองครับอาจารย์
โอ้ต้องชอบจริงๆหรือว่าผู้ใหญ่ นำพาจริงๆอืมอืมอืม
สนับสนุนจริงๆใช่ครับช่วงนั้นโรงเรียนจีนก็ไม่ใช่เรียนง่ายๆด้วยนะครับแล้วก็
ฮะ
ด้วยความที่มี7คนเนี่ย
ฮะ
เหล่าซือคืออาจารย์เนี่ยครับทั้งคนอาจารย์คนจีนอาจารย์คนไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะใกล้ชิดกับเรามาก
อ๋อใช่7 คน
ครับ ความที่อาจารย์ใกล้ชิดกับเราแล้วก็ผมได้ใกล้ชิดกับอากงเนี่ยผมว่าเป็นช่วงที่ทำให้ผมเนี่ย
ฮะ
มีหลักความคิดหลายๆอย่างเข้ามา
อ๋อ
โดยที่ผมไม่ทันรู้ตัว
เท่ากับว่าตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยถูกใกล้ชิดกับผู้ใหญ่
ครับ ครับ
แนวคิดแบบผู้ใหญ่ก็เข้ามาแทรกซึมโดยที่ไม่รู้ตัวด้วย
ครับ ใช่ครับ
อืมฮะฮะใช่
อากงผมเป็นคนที่เน้นมากๆเรื่องการดูแล คนงานในโรงงานดูแล
อ๋อ
ลูกน้องต่างๆแล้วก็อาม่าเนี่ยก็จะเป็นคนที่
อืม
มีเพื่อนฝูงเยอะมากในจังหวัดแพร่
อ๋อสังคมดี
สังคมประชาสัมพันธ์กับทุกๆคนได้ดีปฏิสัมพันธ์ได้ดี
อืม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  อืม
ก็ทำให้เราเนี่ยรู้จักวิธีการ อยู่กับคนทั่วไปทำยังไง
อ๋อ
ให้เราไม่เบียดเบียนเขาเราดูแลเขาได้ยังไงเงี้ยคือเป็นคนค่อนข้างดี
อ๋อ เท่ากับว่าอากงอาม่าเนี่ย สอนคุณสุรเชษฐ์ด้วยเรื่องของคุณธรรม
ใช่ครับ
แบบคนจีนอะนะแต่เป็นจีนแบบไทยอะนะเออโชคดีมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ คือหลักของคำพูดนี่สำคัญมาก
อืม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 
ธุรกิจสมัยนี้กับสมัยก่อนมีความต่างกันเรื่องนี้พอสมควร
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม ฮะ
พอถ้าเราผมนึกย้อนไปดีๆจริงๆเนี่ยมันก็กลายเป็นห้องเรียนแรกๆของผม
ฮะ เออ
ที่ทำให้ตัวผม
พอจะบอกได้ไหมฮะว่า
มีความ
ชื่อโรงเรียน ที่ไปเรียน
โรงเรียนเจริญศิลป์ครับ
ฮะ
โรงเรียนเจริญศิลป์
แล้ว นั่นคือเรื่องของภาษาจีน
ภาษาจีนครับ
แล้วเกี่ยวเรื่องภาษาไทยโรงเรียนอะไรฮะ
เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันครับตอนประถมครับในโรงเรียนเดียวกันมีสองภาษา
อ๋อโรงเรียนเดียวกันอ๋อฮะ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 
ครับ
อืมช่วง
ปัจจุบันโรงเรียนก็ใหญ่โตขึ้นมากมีนักเรียน
อืม
ขึ้นมากผมก็ได้กลับไปดูโรงเรียนหลายๆครั้งก็ภูมิใจในโรงเรียนเหมือนกัน
โอ้โชคดีมาก โชคดีมากนะ
ครับ
เออมีอะไรที่ประทับใจเกี่ยวเรื่อง <coughs> คุณครูที่สอนคุณตอนนั้นนะ
ก็ จะมี เหล่าซือคนหนึ่งเป็น
ฮะ
เหล่าซือเป็นอาจารย์ใหญ่ของฝ่าย ภาษาจีน
ภาษาจีนอืม
ครับเป็นผู้หญิง
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
อาจารย์เฉินครับเหล่าซือเฉิน
เออเป็นคนจีนจากเมืองจีนเลยป่ะ
เป็นคนจีนครับ
โอ้ฮะฮะ
ก็ อาจารย์ท่านเป็นผู้หญิง
อืม
ครับแต่ท่านเป็นคน ที่สอนนักเรียนแบบเข้มแข็งเหมือนผู้ชาย
โอ้อืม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 
ครับเรา7 คนเนี่ยจะกลัวท่านมากเลย
อืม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 
ครับ ทุกครั้งเวลาแล้วพอเข้าชั่วโมงภาษาจีนห้ามพูดภาษาไทย
โอ้ อ่าฮะ
ครับเราก็ได้รู้จักวิธีแล้วก็ระเบียบของอาจารย์กลัวอาจารย์มากๆครับแล้วก็พอวันที่เราโตแล้วเนี่ยรู้ว่าอาจารย์กลับไปประเทศจีนเนี่ย
อืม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  ฮะ
เพื่อนๆด้วยกันก็ ค่อนข้างรู้สึกคิดถึงท่านมากครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ไหน
คิดถึงอื ม อ๋อ
ครับ
อ๋อฮะฮะฮะแล้ว คุณสุเชษฐ์พูดถึง อาจารย์ ที่เป็นคนไทย เป็นไงประทับใจตรงไหนอ่ะ
อาจารย์ที่เป็นคนไทยคือโรงเรียนเจริญศิลป์เนี่ยอย่างที่ผมเรียนอาจารย์ครับ
ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเหมือนห้องเรียนชีวิตจริงๆคือเด็กชั้นหนึ่งมี7คน
อืม อืมอืม
ทั้งโรงเรียนมีประมาณไม่เกิน100คน
โอ้ใช่
ทุกคนทุกชั้นจะรู้จักกัน
อ่าฮะ
อาจารย์คนไทยอย่างเช่นชั่วโมงคณิตศาสตร์
ครับ
อาจารย์ท่านนี้สอนพิเศษให้ผมตอนเย็นด้วย
อ๋ออืมอืม
ครับ แล้ว อาจารย์เขาเป็น นักปิงปอง
อ๋อ
คือ สิ่งที่ผมประทับใจคือว่าอาจารย์ในโรงเรียนทุกๆคนเขาไม่ได้สอนเฉพาะวิชาใดวิชาหนึ่งแล้วก็ หยุด สอนเราคือเขาสอนผมทั้งทุกๆเรื่อง
อ๋อ อืมอืมอืม
คือเป็นอาจารย์คือด้วยความที่มีนักเรียนน้อย
ฮะ
และนักเรียนก็จะสนิทกับอาจารย์มาก
อ๋อ
มันทำให้เราใกล้ชิดกันแบบเหมือนเป็นครูอาจารย์กันแบบไม่ใช่นักเรียนใช่ครับ
อืมเหมือนเป็น family เป็นครอบครัวอืมอืม
ไม่ใช่นักเรียนเป็นร้อยคนที่ไม่สนิทกับอาจารย์
อื มใช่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 
ดังนั้นเราจะใกล้ชิดกับอาจารย์มากพอสมควรครับ
ใช่ฮะ คุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยว่า สิ่งที่คุณสุเชษฐ์พูดมานั้นเนี่ย หลายๆอย่าง นะครับจะพบเห็นได้ใน คนรุ่นเก่านะครับก็ไม่เชิงเก่าทีเดียวนะ30 กว่าปีให้มาเนี่ยเพราะคุณสุเชษฐ์34 ปีนี้นี่ก็ยังถือว่า ยังวัยรุ่นอยู่นะฮะแต่ก็ดีใจที่ว่า ชีวิตของคุณสุเชษฐ์นั้นได้ไปหล่อหลอมมาจากสิ่งที่ดีนะครับแล้วมาเป็นวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยแล้วยัง พยายามทำงานสร้างฐานะนี่ถือว่าน่าสรรเสริญเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วไปต่อในช่วงหน้าครับ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย TPI เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย TPI ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ TPI เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ TPI ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ปั๊มน้ำมัน TPI ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร TPI Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ 02 678 6888 หรือ 02 285 5090
ยุทธศาสตร์ พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด ประการหนึ่ง คือการยุติการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยการเน้นการบำบัดและฟื้นฟูผู้เสพ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากชุมชนภายในท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย จึงสนับสนุนโครงการ 1 ท้องถิ่น 1 ศูนย์บำบัด เพื่อให้สอดคล้องและตอบรับสนับสนุนให้เกิดประสิทธิภาพอย่างแท้จริง
สุขพยารีสอร์ทรีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง 160 กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณบ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ 0819315252
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ Good Life เดี๋ยวมาฟังกันต่อว่าคุณสุเชษฐ์นั้นเนี่ยยังมีอะไรดีๆเกี่ยวกับช่วงของการศึกษาเล่าเรียนนั้นนะฮะมาบอกกับเรานะฮะต้องบอกเลยว่าในเรื่องของ ความรู้สึกความกตัญญูรู้คุณ ต่อครูบาอาจารย์นั้นเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวมาฟังกันต่อแล้วว่าคุณสุเชษฐ์นั้นมีอะไรบ้างเชิญเลยครับ
ครับ พอจากช่วงที่อยู่ที่แพร่นะครับ
ฮะ
ผมก็ได้กลับมาศึกษาที่กรุงเทพมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ครับ อืม
นะครับช่วงวัยป .5 ป .6 เนี่ยก็อยู่โรงเรียนชลประทานวิทยาเป็นช่วง 2 ปีสั้นๆนะครับแล้วก็ได้ย้ายไปที่โรงเรียนวัดราชาธิวาสตรงเทเวศ
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อฮะฮะ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ผมประทับใจที่สุดในที่ผมได้อยู่มา
ฮะ
คือวันที่ต้องเรียนตามตรงวันที่ผมไปเข้าเนี่ย
ฮะ
มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้ผมได้ไปเข้าที่นี่
อืม
แล้วพอผมไปเข้าเรียนที่นี่อาจารย์เชื่อไหมครับผมเข้าไปนั่งประถมนิเทศเนี่ยผมเพิ่งทราบ
ฮะ
ว่าเป็นโรงเรียนชายล้วน
อ๋อ
ในวันนั้นแล้วก็
อืม
พอเราได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนนี้ทำให้ผมมีช่วงชีวิตกับเพื่อน
อ่าฮะ
ที่เป็นแบบในวิถีชีวิตชายล้วนอาจารย์ก็สอนแบบชายล้วน
อ๋อฮะ
สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรา มีภาพในอีกมุมมองหนึ่งที่ผมไม่เคยมีในโรงเรียนสห
อืม ใช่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 
ครับ อาจารย์ก็จะสอนเราแบบผู้ชายผู้ชาย
อืม
ครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผมได้มีอาจารย์ประจำชั้น
ฮะ
ชื่อ คุณครูละเอียด
อ๋อฮะ
ครับสอนคณิตศาสตร์
อ๋อ ครับ
และด้วยเด็กผู้ชายครับเราก็จะมาโรงเรียนแต่เช้าแล้วก็มาเตะฟุตบอลเที่ยงก็เตะฟุตบอล
ฮะ ฮะ ฮะ
พอบ่ายเรียนวิชาคณิตศาสตร์มันง่วงครับอาจารย์
อ๋อ
<laughs> ผมก็จะนั่งอยู่หน้าห้องเลย
อ๋อ
แล้วก็ด้วยความที่ง่วงบางทีเราก็เผลอหลับบ้าง
ลามบ้าง
อาจารย์ละเอียดเนี่ยก็จะดุมาก อาจารย์เขาก็จะมีไม้อันนึง
อ๋อฮะ
ผมกับเพื่อนสนิทเนี่ยถูกเอาไม้ตีหัวประจำ <laughs> แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยมันทำให้ผมผูกพันอาจารย์ท่านนี้มากครับ
ฮะ อืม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 
อาจารย์ละเอียดเป็นอาจารย์ที่วันหนึ่งเนี่ยในสมัยนั้นนะครับอาจารย์บ้านท่านไฟไหม้
โอ้ฮะฮะ
คือทุกๆคนรู้สึกว่าอาจารย์ละเอียดดุ
อ่าฮะ
แต่พอเช้าวันหนึ่งเนี่ยโรงเรียนประกาศบ้านอาจารย์ท่านไฟไหม้
อืม
ผมเข้ามานั่งในห้องเรียนเนี่ยผมแบบว่าสลดมากเลยคือสงสารอาจารย์มากคือ
อืม เออ
ท่านดูแลเราทุกๆอย่าง
อืมอืมอืม
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ๆก็พูดขึ้นมาในทำนองที่แบบว่า สนุกสนานตามภาษาของเด็กๆเราด้วยกันนะครับ
ฮะฮะ
ผมก็เคืองเพื่อนคนนี้มากก็หันไปว่าเขา
อืม ฮะ
อย่างแรงเลย
ครับ
บอกว่าเฮ้ย อาจารย์ไฟไหม้บ้านไฟไหม้เนี่ยเราทุกคนต้องเข้าไปช่วยอาจารย์
อืม อ๋อ
คือไม่ใช่อยู่ในอารมณ์ที่สนุกสนานได้ใช่ครับ
สนุกสนานอืม
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้ดี
อ๋อ
ถึงความรู้สึกที่มีกับอาจารย์ท่านนี้ครับ
อืมอืมอืม จากตรงนี้เนี่ย
ครับ
ไปต่อที่ไหนต่อ
จริงๆช่วงมัธยมเนี่ย เป็นช่วงที่ผมได้เพื่อนที่ดี
ฮะ
แล้วก็ได้อาจารย์นอกโรงเรียนที่ดี
อ๋อ
ในความหมายคือช่วงตั้งแต่ม.3 ไปครับ
ฮะ
ผมเนี่ยเริ่มได้มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มีความชอบตรงกัน
ครับ
เราฝึกสมาธิเราฝึกกรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ไปวัด ตอนนั้นได้ประมาณ 15-16 ครับ
15 16ช่วงปีพศเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะประมาณ 35 36แถวนี้ครับ
ประมาณ อ๋ออืมอืมอืมฮะฮะ
35 36
โอเค
ก็ได้ไปฝึกสมาธิกับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง
อืม
จนช่วงปิดเทอมเนี่ยเป็นประจำทุกปิดเทอมเลยผมจะไปวั
อ๋อ อ๋อ
ดป่าที่สระบุรี
อืมอืม
จึงต้องเรียกว่าเป็นอะไรที่บางครั้งเนี่ยคุณแม่เริ่มไม่ค่อยสบายใจว่าเฮ้ยเป็นห่วง
เป็นห่วง
อายุกันเท่านั้นแล้วก็ไปวัดกันไปอยู่กันเป็นแบบเป็นอาทิตย์เป็น2 อาทิตย์
อืม อ๋อ
จนมีครั้งหนึ่งเนี่ยถึงขั้นต้องแบบว่าบอกคุณแม่ว่าต้องขอไปจริงๆบอกคุณแม่ว่า ไปเที่ยวบ้านเพื่อนแต่จริงๆเพื่อนทั้งกลุ่มเนี่ยไปอยู่ที่วัดกัน
อืม อ๋อ อ๋อ
คือเรามีความชอบในสิ่งหนึ่งเราได้เจอพระอาจารย์เจอคุณครูที่ทางธรรมที่ดี
อืม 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 อ๋อ
เราก็มันเป็นความชอบส่วนตัวส่วนหนึ่งครับก็ทำให้เรารู้จักความสงบอะไรบางอย่าง
อ๋อ อืม
ครับ
เรียนอยู่ที่
วัดราชาเนี่ย
วัดราชาเนี่ยจนถึงชั้นอะไรฮะ
ครับ จนถึงม.5 ครับ
ม.5 ฮะ
แล้วตอนนั้นผมสอบเทียบได้
อ๋อ
ครับสอบเทียบได้เรียบร้อยก็
ฮะ
พอม.6 เราก็ออกก่อน
อืม
ไปเข้ามหาวิทยาลัย
สอบเอนทรานซ์
ครับ
เป็นไงปีแรกสอบได้เลยหรือเปล่า
จริงๆสอบได้ที่พายัพเชียงใหม่ครับ
อ๋อฮะ
แต่ว่าด้วยความที่คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยคือผมเริ่มทำช่วยงานที่บ้านตั้งแต่มัธยมละ
ฮะ อ๋อฮะฮะ
ครับ ช่วยงานที่โรงไม้ ท่านก็เลยอยากให้อยู่ที่กรุงเทพ
อืม อ๋อ
เราก็เลยไปเข้าที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
อ๋อฮะฮะฮะ
ครับ ก็เป็น
เลือกคณะอะไร
บริหารธุรกิจครับ
บริหารธุรกิจโอ้ฮะฮะฮะ
ครับ ในใจก็ คิดว่าจะมาช่วยทำที่บ้านธุรกิจที่บ้านต่อ
อืม อืม
ครับแต่ว่าจุดพลิกผันมันเกิดขึ้นช่วงนี้แหละครับช่วงปี
อ๋อ
3940
อืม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 
ช่วงนั้นถ้าเราถอยหลังไปจริงๆเรามองภาพตอนนั้นคือฟองสบู่แตก
ใช่ใช่
ครับ
crisis เมืองไทย
ธุรกิจที่บ้านผมเกี่ยวกับค้าไม้นี่ก็เกี่ยวกับ real estate ก็ได้รับผลกระทบหนักมาก
ฮะ อืม อ๋อฮะฮะ
ผมเรียกว่าตอนผมยังเรียนไม่จบสักปี3ปี 4ผมก็เริ่ม
ฮะ อืม
เป็นแรงผลักดันเราอันหนึ่งคือเราเห็นที่บ้านเรามีปัญหามาก
อ๋อ เออฮะ
จนสุดท้ายเนี่ย คุณพ่อก็ได้หยุดธุรกิจค้าไม้ไป
อ๋อ
ครับ
ฮะ
ก็เป็นแรงผลักดันครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลย
อื มโอ้
ทำให้เรา เริ่มเดินออกมาค้าขายทำธุรกิจด้วยตัวเอง
ฮะ โอเคผมขอหยุดตรงนี้ก่อน
ครับ ครับ
คุณผู้ชมฮะ ต้องบอกเลยว่า ชีวิตที่คุณสุรเชษฐ์ค่อยๆเดินมานั้นเนี่ย น้อยคนนะฮะที่จะเข้าไปหาธรรมะ ต้องบอกเลยว่าชีวิตของธรรมะนั้นเนี่ย มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ประสบการณ์ที่ดีมากๆนะฮะ ธรรมะไม่ได้สอนให้คนคิดในทางที่ เป็นลบมีแต่บวกกับบวกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณผู้ชม สามารถที่จะบอกกับลูกหลานได้ว่าเข้าสู่ธรรมะตั้งแต่วัยเด็กไม่เสียหรอกครับนะฮะดูอย่างคุณพิเชษนะฮะก้าวถึงตรงนี้ได้เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วไปฟังกันต่อว่า หลังจากที่ช่วงไครซิสของเมืองไทยปี 3940 นั้นเนี่ยที่บ้านมีปัญหาแล้วคุณสุรเชษฐ์คิดจะก้าวออกไปยังไง พักสักครู่ครับ
ซื้อปุ๋ยอินทรีย์ TPI วันนี้รับของสมนาคุณพิเศษ 2 ต่อ ต่อที่ 1 เมื่อซื้อปุ๋ยอินทรีย์ TPI ชนิดใดก็ได้ หรือน้ำส้มควันไม้ขนาด 1 ลิตร ครบ 2 ถุงรับฟรี น้ำแร่ TPI 600 มิลลิลิตร 1 ขวด หรือซื้อปุ๋ย TPI ขนาด 5 ลิตร 1 ถุง รับฟรีน้ำแร่ TPI 1.5 ลิตร 2 ขวด หรือซื้อปุ๋ย TPI ขนาด 20 ลิตร 1 ถัง รับฟรีน้ำแร่ TPI 1.5 ลิตร 8 ขวด ต่อที่ 2 สะสมยอดซื้อครบ 100 ลิตร แลกรับฟรีชุดถังพ่นปุ๋ย 1 ชุด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น สอบถามรายละเอียด โทรศัพท์ 026786888 ด่วนของมีจำนวนจำกัด
ยุทธศาสตร์ พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด ประการหนึ่งคือการยุติการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยการเน้นการบำบัดและฟื้นฟูผู้เสพ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากชุมชนภายในท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย จึงสนับสนุนโครงการ 1 ท้องถิ่น 1 ศูนย์บำบัด เพื่อให้สอดคล้องและตอบรับสนับสนุนให้เกิดประสิทธิภาพอย่างแท้จริง
ปลุกพญารีสอร์ทรีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง 160 กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณบ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ 0819315252
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ Good Life เดี๋ยวมาฟังคุณสุรเชษฐ์ต่อว่า ในช่วงของปี 3940 ต้องถือว่าเป็นวิกฤตของเมืองไทยเป็นวิกฤตที่ค่อนข้าง ถ้าจะไม่จดจำมันก็ไม่ได้แหละครับนะฮะเพราะมันประทับใจมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูว่า ในวัยแค่ยังเรียนไม่จบปริญญาตรีเลยนะฮะ คุณสุรเชษฐ์คิดอย่างไรเชิญเลย
ครับ ก็อย่างที่เรียนอาจารย์ครับ ตอนนั้นที่บ้านประสบปัญหา
ครับ
ซึ่ง คุณพ่อคุณแม่เองก็ไม่ได้บอกผมตรงๆหรอก
ฮะ
แต่ด้วยความที่ผมช่วยเหลือ งานที่บ้านเนี่ยตั้งแต่สมัยมัธยม
ที่บ้านเออ อืมฮึ
ผมก็จะเห็นเรื่องราวตลอดครับ
ครับ
เราก็เป็นแรงผลักดันอันหนึ่ง
อืม
คือเรียนมากรุงเทพสมัยนั้นค่าเทอมสำหรับสมัยนั้นก็ไม่ใช่ถูกนะครับ
อ่าใช่ถูกต้อง
มันมีแรงผลักดันอันหนึ่งว่าเฮ้ยเราน่าจะต้องทำอะไรได้
อืม
ผมก็มีเพื่อนคนหนึ่ง เขาก็มี ยาฟาร์มสัตว์นะครับผมเริ่มค้าขายชิ้นแรกของผมนะครับ
ฮะ ฮะฮะ
ที่ทำด้วยตัวเองจริงๆที่ไม่ใช่เป็นธุรกิจของที่บ้าน
ครับ ฮะฮะ
มียาฟาร์มสัตว์ผมก็เลยกับเพื่อน2คน ก็เอายาเนี่ยไปตามฟาร์มหมูฟาร์มไก่ที่นครปฐม
อ๋ออืมฮึฮึ
ทั้งวันที่เรียนบ้างวันที่หยุดเรียนบ้างอย่างเงี้ยครับวันที่โรงเรียนมหาลัยหยุดบ้าง
อืมอืมอืม ฮะ
เราก็เริ่มไปแล้วก็เริ่มทำค้าขายเล็กๆน้อยๆของเราเข้าไปหาเดินไปตามแต่ละฟาร์มสัตว์ต่างๆจนเราได้มาคิดแล้วก็เห็นช่องทางอันหนึ่งในสมัยนั้นก็คือ
ฮะ อืมอืม
ตั้งใจอย่างเดียวว่าทำงานเพื่อที่จะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่
ฮะ อ๋อ
แล้วก็ดูแลเขาได้
ฮะ ครับ
นะครับ เพราะก็เลยไปได้เริ่มจับธุรกิจการเมนต์
อ๋อการเมนต์อืม
สมัยนั้นนะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
เรื่องราวก็คือเราไปแถวฟาร์มสัตว์ที่นครปฐมเนี่ยก็จะมีโรงเรียน
ฮะ
ต่างๆและโรงเรียนเนี่ย เราได้ไปรู้จักอาจารย์
ครับ
ใหญ่ของที่นั่น
อืม
ก็เลยได้คุยกันท่านอยากได้ เสื้อพละ
อ๋อ
ชุดพละของนักเรียน
ฮะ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 
เราก็ด้วยความที่ ท่านอยากได้เราก็รับ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปหาให้เดี๋ยวเราจัดการให้
อา อ๋อ
ครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของธุรกิจการเมนต์ผมเลย
ของ อ๋อฮะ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 
ครับ หลังจากนั้นก็ทำธุรกิจการเมนต์ใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม อือฮึ
ภายในสัก 3-4 ปีปี 44 นี่เราค่อนข้างดี
อืม ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จในแบรนด์เนมต่างๆในห้างสรรพสินค้าเนี่ยผมทำเข้าไปประมาณ
อ๋อ
6-70% แบรนด์ที่เรารู้จักกัน
อ๋อ ลองบอกแบรนด์เนมให้หน่อยได้ไหมครับผมส่วนจะรู้
ได้ครับ Exact Dapper A to Z
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ หลากหลายแบรนด์อยู่ครับ
ฮะ
ครับในกลุ่มของเป็นผู้ประกอบการคนไทย ครับ
อืม